ครับ แชมป์108 True for You นะครับในอดีตครับมีไทยแลนด์ปิ่นสินชัยที่มาถอดมงคลเมื่อสักครู่แหละครับเป็นหัวหน้าคณะซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ผลงานล่าสุดนี่ แพ้ยอดกล้าพอวิเศษยิมไว้นะครับส่วนเจริญสุขบุรณา muaythai ไฟนี้ใช้สจโต้งปาจีนนะครับ ใช้ไฟแรกนะครับลูกหลานจากจังหวัดเชียงใหม่ครับมีคุณบุญสิทธิ์ เมฆ เป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการนะครับก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับบุรณา muaythai ครับ วิ่งขึ้นดอยสุเทพด้วยนะครับผลงานล่าสุดนี่ชนะน็อกจอมยุทธสบริสุทธิ์ไว้ครับที่ ผลงานล่าสุดขออภัยครับชนะคะแนนยอดจอมยุทธรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วนะครับชนะน็อกยก4ครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับกรรมการธงชัยทองเสวก ให้คะแนน3ท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวปรวัตรแขกสินธรและเกริกไกรเกลาเกี้ยงครับ
แล้วก็วันนี้ครับขอบคุณครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัด ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เร็วแรงกว่าบนเครือข่ายอันดับ1 5 ปีซ้อนจาก m p e r v ขอบคุณผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพ โทร 028008000 ขอบคุณบริษัท CP เมจิจำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอบคุณคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน เครื่องดื่มโปร 150 มีวิตามิน B3 B6 และ B12 ขอบคุณเครื่องดื่มโปรไวต้า สดชื่นมีโปรไบโอติก ไบโอนอก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซีสูง ขอบคุณน้ำยาบ้วนปากและสบู่เหลวอาบน้ำแปลงต้อนมานีโรสนะครับ พร้อมด้วย TPI Biosan และในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ น้ำโซดาตราลีโอ ขอขอบพระคุณครับ
นี่เป็นยกแรกนะครับ มุมแดงนี่สุดยอดฝีมือเลยครับอดีตแชมเปี้ยนครับช่อง True for You ครับในรุ่นไลท์ฟลายเวท ส่วนน้ำเงินนี่ ยกแรกชกแบบไหนยกสุดท้ายก็ชกแบบนั้นครับ เป็นนักชกอีกคนหนึ่งที่หลายคนบอกว่าโอ้โหหายใจทางไหนครับ เดินไม่หยุดนะครับนี่ถือว่าเป็นการขึ้นชั้นของเจริญสุขเลยครับวันนี้มา2คนนะครับเจริญสุขกับเจริญเกียรติครับเจริญเกียรตินี่ชกช่วงที่2นะครับคู่ที่2ครับไลฟ์สดผ่านเพจมวยเด็ด789นี่เชียร์เจริญสุขก่อนนะครับ ส่วนเพชรวานรนี่ฝีมือจัดครับ ติดตามครับชอบแบบไหนรักแบบไหนครับชอบฝีมือสวยงามหรือว่าชอบมวยบู๊ประเภทหายใจรดต้นคอครับ
แต่ว่าเจริญสุขนี่รุ่นน้องก็จริงนะครับได้เปรียบรูปร่างเดินเบียดเดินชนเข้าหาอย่างที่ยอดบอกนะครับมีแข้งมีหมัดหรือว่าอาวุธมวยนี่ครบเครื่องแล้วก็แข็งแรงจริงๆ5 ยกนี่ไม่มียุบมีย่นให้เห็นแล้วครับเดินชนอย่างเดียว มาดูว่าเพชรวานรรุ่นพี่สายแรงนะครับเตะสายต่อยสายแรงศอกอันตรายโดนเบียดหนักๆนี่จะยุบจะย่นหรือเปล่าครับ
โฆษณาตู้ไฟโดยเสียปามบางแสนครับเพชรยินดีอาคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34 สายสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง 4 อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้กำรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่มวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทครับและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่2มานะครับยังคงเดินเบียดเดินชนเข้าหาเหมือนเดิมเจริญสุขมีแข้งซ้ายต่อยซ้ายเพชรวานรเองไม่รีบร้อนนะครับอาศัยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมมีออกแข้งสกัดเอาไว้แล้วก็มีหมัดที่คอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกันเกมการชกนี่เชื่อว่าใครพลาดนี่ลงไปได้เลยครับคู่นี้
มวยในยุคนี้นี่เราเห็นไม่เยอะนะครับที่เปิดเกมเดินชวนทะเลาะตั้งแต่ยกต้นๆยก1ยก2ครับ เจริญสุขนี่เป็นหนึ่งในนั้นครับ ชวนทะเลาะครับต้องบทต้องบี้ให้รุ่นพี่นี่เหนื่อยให้ได้ครับถ้ารุ่นพี่ไม่เหนื่อยนี่ตัวเองอาจจะเหนื่อยอาจจะลำบากครับ
นี่ครับ มาซ้ายซ้ายไฟแดงเพชรวานรนะครับนักชกจากสกลนครแต่ว่าตอนนี้ฟิตซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่ครับเชียงใหม่อยู่กับพี่ไฝไทยแลนด์ปิ่นสินชัย มีค่ายอยู่ที่เชียงใหม่ครับเจริญสุขก็นักชกภาคเหนือครับเชียงใหม่ โอ้โหวันนี้มาของดีครับคู่แรกนี่กัปตันทีมเพื่อนร่วมค่ายของฝ่ายแดงเพชรวานรนี่เข้าวินไปแล้วครับชนะไปแล้วเดี๋ยวต้องดูครับเพชรวานรมาจะกอดคอกัปตันทีมนำเอาชัยชนะ วินคู่กับค่ายได้หรือเปล่าครับพี่อาลี
ดูว่าไม่ตกใจด้วยเพชรวานรเองก็ไม่สนนะครับรุ่นพี่เก๋าเกมมีเตะจอยางนะครับมีหมัดนี่สลับโอ้ยเอาเลยครับหมัดซ้ายเริ่มจะทำงานเหมือนกันเจริญสุขจะเดินเบียดเดินชนไปเรื่อยๆนี่ไม่ระวังไม่ได้เลยนะครับเป้าหมายก็คือวงในเลยครับต้องตะครุบให้อยู่ปล้ำให้ได้ครับ
คำถามก็ มีอยู่ว่าหาตัวเจอหรือเปล่าครับทางด้านเจริญสุข กระดูกประสบการณ์นี่ห่างกันพอสมควรนะครับแต่ว่าหลังๆผลงานดีแหละครับวันนี้เลยต้องขึ้นชั้นครับตีได้ไหม ยังไม่ชัดเจนครับอยู่ที่มุมแดงครับดึงออกมาครับต่อกัน1ปอนด์นะครับเพชรวานรนี่114ครับส่วนเจริญสุขนี่115ครับ
นี่ครับ มาได้เปรียบน้ำหนักโอ้ยแต่ว่าดูครับโอ้โหไฟแดงมาเพชรวานรอย่างที่คุณออสกับพี่อาลีเรียนไว้ครับดีอุ้ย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 มาวันนี้ครับมวยมันวันศุกร์มาหวาดเสียวหวาดเสียวตื่นเต้นจริงๆครับ
โอ้โหมานิ่งครับวันนี้เพชรวานรไม่มีตกใจเลยนะครับ ดูนะครับอาศัยจังหวะโอ้ยเจาะยางเข้าไปโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนแต่ว่าไม่สนยังคงเบียดเข้าหาเจริญสุขประเภทชกสนุกจอมลงทุนอยู่แล้วนะครับดูครับเพชรวานรนี่เลือกเอาเลยมีแข้งซ้ายหมัดซ้ายเจริญสุขก็มี อาวุธแรงๆโต้คืนเหมือนกันแข้งซ้ายมาเหมือนกันนะครับดูวงในตีได้ไม่ได้เดี๋ยวมาตามกันต่อในยก
โรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้ muaythai มาแต่ดั้งเดิมขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับปล่อยตัวมายก3เดินเบียดเร็วขึ้นกว่าเก่าเจริญสุขไม่สนแล้วนะครับตอนนี้ท้าดวลอย่างเดียวมีหมัดซ้ายนี่นำไปก่อนแข้งซ้ายโอ้โหเพชรวานรก็มีซ้ายแรงๆคอยสกัดเอาไว้แล้วก็หมัดซ้ายนะครับนี่แหละครับเบียดเข้าไปชนเข้าไปพลาดไม่ได้เหมือนกันมีศอกนี่คอยบวกด้วยครับเพชรวานร
สายไหนจะแน่กว่ากันครับสายจากสกลหรือว่าสายจากเชียงใหม่วงในครับพยายามจะกดแขนล็อกไว้แม่คู่นี้มีสิทธิ์สูงเลยครับที่จะไม่ครบกำหนด5ยกออกอาวุธกันแบบนี้ครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับมามวยมันวันศุกร์คุณน็อตมวยมันวันศุกร์มาเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มนี่ครับมาสจ.โต้งตีตีตีโอ้โหนี่ครับมาออกอาวุธสะใจลูกพี่ทั้งสองฝ่ายนี่ครับมาฝ่ายแดงก็มีท่านนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนี่ครับมาอัดฉีดล่วงหน้าด้วยกันทั้งคู่ตอนนี้ยังไงครับ เพชรวานร มาซ้ายหนักซ้ายแรงแต่ว่ารุ่นน้องโอ้เจริญสุขมาเดินดุเหลือเกินครับพี่อาลี
เรียกว่าไม่สนแล้วนะครับตอนนี้เบียดอย่างเดียวเข่าอาชีพก็ต้องชนนะครับแล้วก็เริ่มทำผลงานได้ดีนะครับวงในเริ่มจะปั้มตีโอ้โหมาโดนฮุกขวาของเพชรวานรเอามาดูกันที่วงในนะครับจับได้ตีได้ไม่ได้นะครับตอนนี้เพชรวานรก็พยายามจะไล่แขนสู้ด้วยครับ
โอ้โหแกเดินเกมน่ากลัวจริงๆนะครับทางด้านเจริญสุข โอ้ยแม่โดนหมัดไปเหมือนกันครับเพชรวานร
โอ้ย
ต้านอยู่ไม่อยู่ครับชนอย่างเดียวอ้าวยัดสวยครับมีศอกน่ากลัวอ้าวบวกกันเอาละครับงัดมางัดไปแบบนี้ได้เห็นของดีครับยกมาแทงคืนวงในตีโดนเหลี่ยมครับ
โอ้โหนี่ครับมาคู่นี้นี่อยากจะบอกว่าอยู่ที่ใครพลาดครับใครพลาดโอ้โหอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่โอ้เดี๋ยวดูครับมาหมัดซ้ายศอกซ้ายนี่ถือว่าเป็นอาวุธลับด้วยกันทั้งคู่เลยครับโอ้โหแบบบวกบวกบวกโอ้โหเมาไหมเมาไหม
เรียกว่าบวกแบบใครดีใครอยู่เลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกเอามามีเหมือนกันเพชรวานรก็มีหมัดมีศอกคอยบวกด้วยเอาใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันแล้วล่ะครับคู่นี้พยายามจะเบียดจะชนปล้ำในโอ้
โอ้ย
นี่แหละครับ ศอกขวานะครับทีเดียวเลยครับล่นเลยครับโอ้โห เจริญสุขนะครับนี่แหละครับจอมบุกจอมลุยตัวจริงครับ
โอ้โหแกเดินไม่หายใจเลยครับจบยก3นะครับ เจริญสุขบุรณา muaythai ครับหรือสจ.โต้งปาจีนครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์เพชรวานรนายกสร้อยเวียงยงลำพูนครับ โอ้โหกินอะไรมาครับแกเดินไม่หยุดครับ นี่ครับ ชุดประจำถิ่นเลยนะครับ กรรมการชูมือครับเช็คบินยก3ครับ คำถามเกิดขึ้นครับ